ครับพร้อมนะยัง
หนูยังไม่พอ อ่ะพอแล้วค่ะ มันไม่หมดอะ แสบคอครับ
เริ่มได้เลยครับพี่พร้อม
โอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวกับผมมีพร้อมเหมือนกันนะครับอันนี้เรามีไก่ใจเด็ดนะครับ นี่นี่ไก่ใจเด็ด มันดังมากนะครับผมก็เลยให้พ่อแม่ไปซื้อดูนะครับ เขาบอกว่ามันเผ็ดนักเผ็ดหนาครับผมก็เลยอยากลองครับก็เลยให้พ่อแม่ไปซื้อมา
อ่าแล้วมันมีความเผ็ดกี่ระดับครับพี่พร้อม
สองระดับครับ
อ่ามีอะไรบ้าง
นี่แบบเด็กนะครับ
แบบเด็กนี้เป็นกล่องเล็กเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเราซื้อมานิดเดียว
แล้วก็แบบว่าคนโต
อ่าครับผม อ่า
ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับถ้าถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ โอ้ข้างในเลยนะครับนี่ข้างในกล่องเล็กนะครับ
อันนี้เป็นเผ็ดแบบไหนครับเผ็ดน้อย
เผ็ดน้อยครับเผ็ดน้อย
อ่าเปิดเปิดให้เพื่อนดูหน่อยครับเผ็ดน้อยเป็นยังไง
โอเคโอเค นี่นี่เผ็ดน้อยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
โชว์ให้กล้องเห็นหน่อย
นี่ครับ เผ็ดน้อยเป็นแบบนี้
โอเค อ่าโอเคครับ
อ่ะ ลองมาดูเผ็ดเผ็ดเยอะกันบ้างครับ โอ้ยสีเข้มมาก นะครับ
โอเคอ่า
โอ้
เริ่มชิมจากเผ็ดน้อยก่อนเลยครับลองชิมดู
เผ็ดน้อย
ใช้มือได้เลยใช้มือได้เลย
ครับผม
โชว์ให้กล้องเห็นหน่อย
อ่าผมหยิบอยู่ นี่ครับ
อืมโอเคครับ
ผมกินเลยนะครับ
ครับผม เป็นยังไงบอกรสชาติเพื่อนหน่อยเร็ว เผ็ดไหม
ตอนแรกมันจะยังไม่เผ็ดครับ พอหลังๆมาเรื่อยครับมันไม่ใช่ของเด็กแล้วมันเริ่มเผ็ดมากเลยครับ
กินอร่อยไหมอร่อยไหมชาติอร่อยไหม
อร่อยครับ
อีกชิ้นไหม
ก็ได้ครับ โอ้ค่ะผมสั่นแล้ว
นี่นะเผ็ดเด็กๆนะครับเนี่ย
อ่ะไม่รอครับผมกินอันใหญ่เลยแล้วกัน
รอกินน้ำก่อนไหมมีน้ำนะครับมีน้ำนะ หันหมุนข้างกล้องเลยเพราะฝากล้องบังหน้าเออ
น้ำอันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ นี่ขนาดเผ็ดเด็กๆนะ เป็นไงไหวไหมครับ ไหวไหมยังไหวอยู่ไหม
อ่ะพอได้ครับ
พอได้กินให้หมดก่อนกินกินนี่กินให้หมดปากก่อนพร้อมยังพร้อมจะไปสู่อันเผ็ดอลังการเนี่ยครับ
ฝั่งอึกพอได้ รอแล้วครับ พร้อมครับ ผมขออันอันซอสน้อยๆครับ
ให้กล้องดูหน่อยให้กล้องเอากล้องเอากล้องนี้หลบไปก่อน
นี่ซอส ซอสอ่ะวางตรงนี้
ไม่ต้องหลบไปไกลมากเออนั่นแหละนั่นแหละ
ซอสน้อยๆอย่างนี้นะ
อ่ะครับเป็นน้อยก่อนแป๊บนึงนะครับ
อืม
เอาขึ้นสูงหน่อย เออตรงนั้นนะ เอออ่ะเดี๋ยวลองซอสน้อยๆกันครับพร้อมนะยัง
โหยังไม่พอ อ่ะพอแล้วครับ มันไม่หมดอ่ะ แต่พอครับ
ไหวไหมไหวไหมสู้ไหมครับสู้ไหมครับ
สู้ครับ
ยังยังไม่มีน้ำตายังสบายสบายอยู่ใช่ไหมครับพี่พร้อม
นะครับ
ต้อง ซัดให้หมดกล่อง
แน่นอนครับ
ยี่สิบเอ็ดชิ้นใช่ไหมครับหมด
แน่นอนครับกินน้ำหมดแน่นอนครับ
เป็นไงรสชาติบอกเพื่อนหน่อยว่าต่างจากของที่เป็นรสชาติเด็กเยอะไหม
รสชาติเจ๋งครับ
เอาเอามาวางคู่กันนะครับเอามาวางคู่กัน
โอเคโอเค ผมวางเขียงนะครับ
อืมอืมอืม
อันเขียง อ่ะ
อืม
ของเด็กนะครับมันจะมี รสหวานมาก่อนนะครับ
อืมแล้วไงครับ
รสหวานแล้วก็ค่อยๆเผ็ดเผ็ดเผ็ดขึ้นนะครับ
อืม อืมส่วนของผู้ใหญ่
คนโตครับ มันเผ็ดมาก่อนเลยครับ มันเผ็ดสูงปี๊ดเลยครับ
ระหว่างอันนี้กับ ของเด็กคนที่กินเผ็ดไม่ได้ควรกินอันไหนครับ
ไม่ควรกินเลย
ไม่ควรกินเลย
ไม่เคยกินไม่ควรเลยครับ
แสดงว่าคนกินเผ็ดไม่ได้นี่ไม่แนะนำให้ทาน
ไม่เลยครับ
ทั้งสองรสชาติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับมีพร้อมมีพร้อมชอบรสไหนมากกว่ากันครับเผ็ดแบบเด็กหรือเผ็ดแบบผู้ใหญ่ครับ ชอบไหนครับ
อันนี้ครับ
โอ้โหชอบเผ็ดแบบผู้ใหญ่งั้นก็ต้อง สักอีกหนึ่งชิ้นแล้วมั้งครับโชว์หน่อย โอ้โหไหวไหมไหวไหมถามพ่อถามก่อนครับไหวไหม
เออ ไหวอยู่ครับ
เอาไหวอยู่อ่ะกินหน่อยสิโชว์หน่อยเอาดูโอ้โหนี่ซอสเยอะเลย
มันมีซอสเยอะกว่านี้ครับ
ให้เห็นซอสสิครับเห็นแต่ไก่เออ โอ้โหอ่าลองดูลองดูเป็นไง
มือไม้สั่นแล้ว
มือไม้สั่นมือไม้สั่น เป็นไง สำหรับคนที่กินเผ็ดไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าน้องมีพอพอทานเผ็ดได้บ้างนะครับ มาม่ามาเลเซียก็กินมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังพอกินได้อยู่นะครับ ไหวไหมไหวไหมถ้าไม่ไหวพอนะครับ โอ้โหดีเบิ้ลเบิ้ล
ใหญ่เกินไป
ดูชิ้นเล็กครับ ชิ้นเล็กมีไหม ชิ้นเล็กมีไหมดูดิ
สองคำ เผ็ดครับ
ไหวไหมครับไหวไหมครับ จะร้องจะร้อง
หูอื้อแล้วครับ เผ็ดมากครับ
พอหรือยังพอหรือยัง
พอแล้วครับ ปิดเถอะ
โอเค
ผมมือไม้สั่นเลยครับ
โอเคครับงั้นอ่าบอก กล่าวปิดคลิปหน่อยเร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กินน้ำก่อนกินน้ำกินน้ำก่อนกินน้ำ
และกดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ลาไปแล้วแค่นี้
ใช่ครับ ขอบคุณครับ